ครับวันนี้มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วผมบอกว่าจะสร้างไงนะ ลืม ช่างแม่ง โอเคครับ <coughs> วันนี้ที่ผมบอกว่า ช่างแม่งเถอะเดี๋ยวค่อย ผมสร้าง วันนี้มาสอนโกงโอ้ย โกงมาครับ14.0นะครับ โกงวัด โว
ตัวเอ็มอะ
อ้าวกดอันนี้นะครับ กดที่ คุณไปที่ arrow นะครับ กดเข้าไปที่ arrow นี่บล็อกเพชร14ใส่ไป แล้วคุณก็ปรับเป็นโหมดมีชีวิตนี่ แล้วคุณก็ได้บล็อกเพชรฟรี ไม่ต้องขุดเอาเอง
นะ
เนี่ย มันต้องใช้ NCB ได้บ๊ายบาย มาแล้ว ยิ่งสร้างอะไรอะเฟรมยังสร้างปราสาทไม่เสร็จนะ <coughs> เดี๋ยว แม่งกระตุกกระตุก
ระวังลูกธนูนะ
มันจะยิงได้รัวๆหรอ
เบาแค่
เราทำให้ได้ยิงได้รัวๆแต่ปราสาทเล็กไป
วางมาลูก ทำไม่แม่
โอเค ผลงานของพี่หญิงนี่โอ้โห ต้นไม้เต็มบ้านเลย
ใช่
โอเค วันนี้ที่ผมบอกว่าจะมาสอนสร้างแคมป์นะ ใครมันมาทุบบ้านผมวะ สอนสร้างแคมป์นะครับ <coughs> แคมป์ แคมป์ ให้คุณ เอาเนี่ยเอา วูเอา green wool อะgreen wool สีเขียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 อัน2บล็อกนะ <coughs> คอผมไม่ไหวแล้ว โอเคครับ แล้วก็ขึ้นมาบล็อกหนึ่ง โอเค ได้อย่างนี้นะ มันจะได้อย่างเงี้ยเนี่ย <coughs> จะได้อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้สุด จะได้อย่างนี้ ให้คุณวางไปตรงนี้2บล็อก ชิบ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  แล้วถ้าคุณจะเปลี่ยนพื้นเลยนะ <coughs> กดอันนี้ครับ ถ้าผมใช้เป็น พื้นไม้ นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถตกแต่งเอาเองได้
เออ หนาว อาบน้ำหกทำไม
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องมาเลยทำน้ำหกทำไม
สวัสดีครับ
ไม่ทำน้ำหกทำไม